สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
ภาษาแช
แม่ชบาพาแซ่บจ้า มื้อนี้แม่ชบาพามากินอ่ากุ้ง กุ้งดองซีอิ๊วด้วยจ้ะมีวิธีทำให้ด้วยนะคะ วิธีทำข้างข้างข้างหน้าคลิปนะจ๊ะวิธีทำนี่เป็นวิธีของแม่ชบาเองนะจ๊ะมา แม่ชบาแช่ไว้เบิดมื้อเบิดคืนเลยพี่น้องมามากินจ้ะน้องชบาลูกนะจ้า
โอเค
โอเคจ้าน้องชบากินแครอทแล้วก็กินพริกได้แต่ว่ากินกุ้งไม่ได้เพราะมันเผ็ดนะคะ มื้อนี้ให้น้องชบามานำนะจ๊ะเพราะว่ามีคอมเมนต์บอกว่า อันให้น้องชบาเขาคลิปมานำนะจ้าอย่าอย่าให้เบิ่งโทรศัพท์หลาย อืม
อืม
กรอบ
ก็
อืม
ไม่กรอบ
อร่อย ไม่อร่อยไม่รู้ว่า เพิ่นเอิ้นว่ากุ้งหยัง ตอนว่าแม่ชบาจะเอิ้นว่ากุ้งลายเสือเพิ่นเนาะกุ้งกุ้งลายเสือดองซีอิ๊ว เก็บเอาที่หน้าบ้าน นี่ซื้อมา อืม อืม น้องชบา อืมครับครับ บ่เค็มนะสูตรเนี่ย อืม กรอบแบบนี้เต้ มันมันกรอบกรอบกรอบด้วยพี่น้อง กรุบกรุบมา มาตัวที่สองจ้ะ อืม ขันไม้ดีๆก็จะได้ยินเสียงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแฮง เนาะ อืม สูตรนี่ อร่อย เอาหัวเป็นประกัน บ่มีกลิ่นคาวกุ้งเลยจ้ะ เนาะ บอกจบกันปัจจุบันฉันกินทั้งบอก สูตรนี่แซ่บบ่มีคาวกุ้ง แล้วก็เนื้อกุ้งก็เป็นเด้งอืมบ่เป็นเละๆเด้เป็นเนื้อกุ้งเด้งๆจ้ะสูตรนี้แซ่บเอาหัวเป็นประกัน กุ้งดองซีอิ๊ว อืม กุ้งลายเสือดองซีอิ๊วแซ่บ อืม แซ่บแฮง แล้วมื้อหน้าสิอืมให้น้องชบามานั่งกินข้างๆกันหาโต๊ะบ่ทันได้อยู่ที่พี่น้องเห็นในเกียงนี่พี่น้องเอาเกียงมาวางค่ะหางหางมันบ่ทันได้เอานี่ออกครับเอาเอาเอามองนี้มันก็บ่ออกโอ๊ยอืมบ่บ่ออกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอเอามาอืม
ไม่เป็นไร
อร่อยค่ะ
อะไรเหรอคะ
อืม
โอ้อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
ค่ะพี่น้องสิกินเบิดบ่มื้อนี้กินกาแฟดำไปแล้วนะมื้อใดแม่จะบ่าวสิเฮ็ดคลิปแม่จะบ่าวสิบ่กินกาแฟดำเพราะว่ามันเฮ็ดให้ความหิวลดลงโอ้บ่มีความคาวจักเม็ดเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมหอมขิงกระเทียมต้นหอมค่ะคุณได้ยินข่าวว่าจักหน่อยไทยสิเปิดประเทศแม่นบ่พี่น้องถ้าเปิดแล้วก็คือว่าเขาบ่ได้เขาเขาไทยบ่ต้องกักตัวแม่นบ่แซ่บพี่น้องพี่น้องแมว อันเข้าไทยบ่ได้กลับตัวแม่จะบากอะอยากกลับด้วยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กักตัวไหมกลับแล้วก็ฮอดบ้านเลย อืม เมื่อมันเด้งคักอะ เด้งแบบกรุบกรุบอยู่ในปากเขาอะพี่น้อง เอามือเด้อ ลูกจะออกข้างนอก มีประตูนะจ๊ะหนาว หนาวลูก
เก่งไหม
อืมเก่งเก่ง
ที่ขนาดนี้อันนี้เมียก็อาปาก
อืม
จับกับมือ กินไม่ใช่ลูกเจ๊
ขอบคุณค่ะ
ท่านี้พร้อม
ฉันกินกระเจี๊ยบด้วยยำโดนพี่น้อง พอค่ะลูก
ข้าสีแค่หลับนอนหลับแม่
เอาไว้นี่จ้าเอาไว้นี่ มันจะเผ็ด มาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหาเอาหามาแล้ว บอค่ะแม่ขอกินกุ้งนะจ๊ะแม่อยากกินอ้าวป้าป้ามาแล้ว
ฮัลโหล
ครับ
Come on. ป๊า come on.
ป้าป้ากินน้ำบ่ได้จ้ะเพราะว่า แพ้กุ้ง หืม หืม ป้าป้า
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็ละสวัสดีค่ะ
ป้าป้าสวัสดีค่ะก่อนค่ะท่าน
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ลง แล้วก็
うん、何？座って。パパいらないよ、ななみ。うん、ありがとう。パパ食べない。
ลูกบอกพ่อมาลองสวัสดีค่ะคือแม่
パパはちょっともう一回行ってくるからね、ななみ。
อืมหางมันพี่น้องแป๊บนึงแล้วจ้ะ ขออนุญาตเด็ดหางกันแป๊บนึง สูตรกาแฟดำลดน้ำหนักได้อีหลีแล้วจ้ะ เราสิมาบอกคลิปต่อไป หนูไม่ทำของแม่ค่ะ
เลย บ๊ายบายค่ะวันหน้า
อ๋อบ๊ายบายค่ะลูก
ป้าปิวป้าปิวป้าป้า ป้าป้า ป้าป้าปิวค่ะ
อืม แบบ
นี่นางของอะไรคือ
เผ็ดแน่ขี้มูกแตกข้างหลังเพราะว่า
นี่หนอง
แม่ชบาบ่ค่อยเข้ากับประเทศญี่ปุ่น
ของลูก
ใส่ของลูก
นี่แม่นี่ของลูก ป้าป๋า
อืม แซ่บสุดยอด ไม่ละ ไม่ซื้อไปจ้ะ ป้าป้าเลย
ป้าอยู่นี่
ป้าป้าคือป้าหาแม่ คนยังเติมแล้วไปใส่บุพี่น้องไปข้างนอกอะ จริงๆเมื่อนี่
แม่ป้าป๋าอยู่ไหนล่ะแม่
แม่ทำคลิป อ่าวันหยุดวันหยุดวันหยุดในชีวิตประจำวัน
แม่ป้า ป๋าอยู่ไหน
พากันเข้าบ้านแล้วก็เลยมาอัดคลิป ป้าป้าไปแล้วคุณ เพราะว่า
แม่ป้าป๋าอยู่ไหน
ดองไว้แล้วต้องกิน ป้าป่าไปซื้อของ มามามาลามาลาทุกคนเร็วมายืนพี่ลูก น้องชบา น้องชบาจ๋า มายืนมาลาทุกคนเร็ว อ่ะ คลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยจ้าพอกันไหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ มาดู
ค่ะกดติดตามช่อง
แม่ชบาพาแซบ
แค่แม่ประชาพาแซ่บ
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ กดติดตามช่องแม่ชบาพาแซบด้วยนะคะ
ตาม ค่ะ
อืม
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs>